สวัสดีครับพี่ๆ เปิดร้านขายไก่ครับผม ไก่ย่างหอมๆ มาแล้วครับ ควันโขมงโขงเขงมาแล้วครับ ขายไก่พี่น้อง ไก่ย่าง 10 บาทครับผม ราคาเบาๆ ครับผม 10 บาท 10 บาท มาใส่ <laughs> เฮียเติง มาแต่ไสวะ
มาแต่
นี่ครับ 10 บาท ไม้ใหญ่ๆ เลยนะครับ หอมๆ เลยครับผม ฉ่ำๆ เพิ่งขึ้นนะครับผม เพิ่งเปิดครับผม พิกัดก็อยู่หน้าวัดเหมือนเดิมนะครับ หน้าวัดบ้านป่าขีเหมือนเดิมครับผม เปิดทุกวันครับผม นอกจากวันไหนที่มีงาน ก็อาจจะไม่ได้เปิดครับผม มีงานวิ่งรถ เขาเจ้าเหมารถไปในเมืองครับ บ่ได้มาขายครับผม บรรยากาศออกมาขาย ตอน 11 โมงกว่า เหยียบเที่ยงแล้วพี่น้อง อุดหนุนได้ครับพี่ๆ ไม้ใหญ่ๆ เลยครับ ช่วยอุดหนุนพ่อค้าขายไก่ด้วยนะครับ ไม้ใหญ่ๆ ปิ้งใหญ่ๆ หอมๆ เลย ดู ดู ปิ้งใหญ่ๆ เลยครับผม กินกับตำบักหุ่งยามเที่ยง ขายถึงตอนเย็นครับผม จนค่ำนั่นแหละ ถ้ายังไม่หมด ถ้าหมดก่อนก็กลับบ้านครับ หมดแล้วหมดเลยจ้า ทำวันต่อวันจ้า ปิ้งง่ายครับผม ปิ้งละ 10 บาท สนใจมาอุดหนุนได้นะครับ ครับ สนใจมาอุดหนุนได้ เอ้าพี่น้อง เอ้าฝน เรื่องฝนสิตกอะ โอ้โห สวยงามมาก มาดูครับ สวยๆ เลย นี่ เห็นไหม สวยไหม โอ้โห สีสันสวยงามมากครับ ไม้ละ 10 บาท พอซื้ออยู่บ่พี่น้อง พอซื้ออยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ ไม้ละ 10 บาท ราคาย่อมเยา สามารถ คนซื้อก็สามารถซื้อได้ คนขายก็สามารถต่อยอด เอ้ย ขายต่อได้ โอ้ย โอ้ย เห็นไหม น้ำมันออก สวยๆ เลยครับ โอ้ย หอมมาก ฟ้าก็ยังฮ้อง
โอ้ย บ่ฮ้อนแดด
<laughs> ฮ้อน ฮ้อนเนี่ย ครับ เทิงแดดเทิงไฟล่ะแม่เอ้ย ครับ โอ้ย ไปยัง
ไปตลาด
กลับบ่อยๆ ครับผม มันสนุก สุก เดี๋ยวมันจะไหม้ก่อนสุก ไปพี่น้อง ไปก่อนครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมปิ้งไก่หอมๆ นี่เนาะ สวัสดีครับ